อะไรเลย ที่จะโยงไปถึงลุงพลได้ ไม่มีเลยเส้นผมก็ไม่ได้มี DNA ของลุงพล สภาพแวดล้อม ตอนที่อยู่ ตรงไหนตรงไหนก็ไม่ได้โยงเกี่ยวกับลุงพลเลยไม่เกี่ยว ไม่โดนเลย ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไม ตำรวจ ถึง เอาเรื่อง ถึงจับลุงพล ถึงนำหลักฐานทั้งหมดส่งให้อัยการอัยการทำไมถึงฟ้องลุงพลเพราะจริงว่าหลักฐานมันน้อยนิดจริงๆผมเคยคุยกับนายตำรวจนะชื่อดัง ถึงคดีนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันมีอะไรรับชอบรับ อะไรนะ รับมาพากลอะไรเขาว่าอะไรวะ ไม่ชอบมาพากลอะไรเงี้ยเขางงๆในฐานะเขาเป็นนายตำรวจนะ เป็นระดับพันตำรวจเอก เป็นรองผู้การ เขาบอกมันยังไงทำแม่งไม่รู้ไม่ค่อยเข้าใจจริงๆหลักฐานมันสาวไม่ถึง แล้วเขาก็บอกผมด้วยนะแม่งยกแน่ไม่มีติดหรอกลุงพลไม่ได้เกี่ยวกับ น้องชมพู่หรอกไม่ได้เกี่ยวกันไม่ได้ไปทำร้ายไม่ได้ไปอะไรทั้งสิ้นเลย คดีนี้ยกแน่ไอ้นี่นายตำรวจใหญ่นะ เขาเล่าให้ผมฟังผมวิกาไปนั่งคุยนั่งกินกาแฟกับเขา ใช่ไหมทนายตั้มยังมีคนประกาศเลยว่า คดีนี้ใครทำก็ชนะ ทนายตั้มเป็นคนบอก นะ เพราะว่ามันสาวไม่น่าจะถึงลุงพลส่วนป้าแตนนั่นอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ไปอะไรนะอำพรางศพเลยมันไม่เขาไม่เกี่ยวเลยป้าแตนไม่ควรจะเข้าไปเกี่ยวยุ่งด้วยได้ซ้ำไปไม่เกี่ยวทั้งสิ้นเลยผมว่างานเนี่ยแม่งมีฟ้องกลับเราคอยดู จริงๆมันมีหนาวหนาวร้อนร้อนนะผู้ที่เกี่ยวข้องอ่ะตำรวจก็ระวังตัวไว้แล้วกัน ผมก็ไม่เข้าใจว่าลุงพลมันเหมือนกับเป็นไอ้นั่นเลยนะเว้ย เป็นโจร เป็นพวกบินลาเดนหรือเปล่าวะ เป็นพวก ผู้ก่อการร้ายหรือเปล่าวะ ตอนที่ออกข่าวนะไปจับลุงพลนะเขาไม่ได้หนีหายไปไหนเลยนะเขาอยู่ของเขาเฉยๆนะแค่โทรศัพท์บอกมาให้ลุงพลมาหาที่โรงพักหน่อยก็จบแล้วไปจับมามีขึ้นเฮลิคอปเตอร์มามันโอ้โหเป็นใหญ่โตไอ้สื่อมวลชนก็แม่งกระพือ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 โอ้โห เอาซะแบบแม่งเป็นอาชญากรข้ามชาติไปเลยอ่ะ ชิบหายตอนนี้พวกมันหายหัวไปไหนหมด หายเงียบสนิทไปเลย ต้องให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ หยิบขึ้นมา การสัมภาษณ์ในวันนี้นะผมจะวิพากษ์วิจารณ์หน่อยระหว่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์กับลุงพลป้าแตน ลุงพลป้าแตนก็ยังตอบเก่งๆหน่อยนะ แต่ประเด็นที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามเนี่ยก็เป็นประเด็นที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาจะเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วเขาจะถามคำถามแรงๆแต่เขาอยู่ข้างผู้ร่วมรายการเขาเป็นพิธีกรที่ มีจรรยาบรรณ จริงๆนะ มีจรรยาบรรณมากๆคือการเป็นพิธีกรเนี่ยใครก็ตามที่เชิญมาร่วมรายการ เราต้อง ให้เกียรติเขา แล้วต้องช่วยเขา เราต้อง ให้เกียรติเขา แล้วต้องช่วยเขา ไม่ใช่มาขยี้ขยี้ขยี้เขาไอ้พวกพิธีกรพวกนั้นแม่งไม่ใช่ แล้วมันก็ไม่ได้ดีจริงเลยนะที่มันขยี้ขยี้เขาอะตัวมันก็ไม่ได้มีอุดมการณ์มากมายมันทำเป็นสไตล์ เพื่อให้คนเขาคิดว่าตัวเองดีมีอุดมการณ์จริงๆแล้วไม่ใช่ แต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ เขาถามแต่ละคำถามไป พอตอบปุ๊บเขาก็พยายามจะช่วยแต่ก็ไม่ได้ช่วยแบบเตือนนะไม่ได้เอามาชุบตัวนะ บางทีพิธีกรอันนั้นก็ระยำ ที่เอาคนทำผิดมาชุบตัว ไม่มีสองอย่างที่ระยำทั้งสองอย่าง ไม่ใช่ระยำหรอกไปพูดอย่างนั้นไม่ได้ที่เป็นไม่ใช่เป็นพิธีกรมืออาชีพหนึ่งเอาคนผิดมาขยี้ สองเอาคนผิดมาชุบตัว แต่ยังยิ่งศักดิ์นี้ทำได้ดีมากๆนะแล้วลุงพลก็ตอบแม้จะประมาทบ้างนะลุงพลป้าแตนแต่ผมบอกให้คนแบบลุงพลป้าแตนน่ะ ได้มาออกโทรทัศน์น่ะและคนอย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์อ่ะซึ่งเป็นผู้มีชื่อเสียงอ่ะ และสัมภาษณ์อ่ะ ไอ้ใครไม่ประมาทวะ ชิบหายผมถ้าเป็นผมไปอยู่ในรายการนี้ผมอาจจะสั่นผมจะไปไม่ถูกเลยด้วยซ้ำ จะพูดจาแม่งงกกเงินเนื่อนกันด้วยซ้ำไปนะ ใช่ไหมแต่ลุงพลป้าแตนตอบได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นคดีของคดี กรณีของ เงินกรณีของการทำธุรกิจ ท่านก็ตอบเป็นฉาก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  และสรุปแล้วท่านไม่อยาก เป็นตรงนี้ ถ้าดังเพราะว่ามีกระแสแล้วก็มีหลานต้องเสียชีวิต ท่านไม่อยากเป็นท่านไม่อยากดัง ท่านอยู่ท่านเงียบๆผมจะบอกให้คนอย่างลุงพลป้าแตนนะ ถ้าไม่มีคดีนี้เกิดขึ้นนะ คนคนนี้ไม่ใช่ขี้ไก่สองคนนี้ไม่ใช่ขี้ไก่ อย่างน้อยก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นอบต.ในถิ่นนั้นได้เพราะคำพูดคำจา ฉะฉานและกระบวนความคิด การโต้ตอบไม่ได้ธรรมดาเลย ทีเดียวคือมีดีเอ็นเอการเป็นผู้นำจะบอก ส่วนคดีของทนายตั้ม ลุงพลป้าแตนก็ไม่ซ้ำ ทั้งที่ทนายตั้มพูดถึงลุงพลไม่ดีเลยการให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งท่านในอดีตนะลงไปเปิดฟังดูได้ ต่อว่าลุงพลหาว่าไม่ปกป้อง เรื่องเงินเรื่องทองเขาไม่ได้จ่ายเงินเขาไม่ได้เขามาทำให้ฟรีไม่ได้เงินสักบาทนึง แล้วลุงพลก็แค่บอกว่าเขามาทำให้ฟรี มาออกมาก็ไม่พูดอะไรเขาเลยต้องถอนตัวออกจากคดีของลุงพลป้าแตน คนที่ฟังทนายตั้มเราก็จะมองว่าโอ้ลุงพลป้าแตนนี่เป็นคนดีและคนที่มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปที่มาแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์แล้วก็ไปมาไอ้พวกวงการบันเทิงไอ้พวกดาราไอ้พวก ผู้ที่ ยูทูบเบอร์มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป ตอบคำถามเรื่องทนายตั้มดีมาก ไอ้เงิน500,000เงิน300,000ตอบได้ดีมากมีแต่ข่าวแต่ไม่มีหลักฐาน แล้วสรุปแล้วจริงๆไม่มีหรอกครับไอ้500,000 300,000ไม่มีหรอก จริงๆผมฟันธงไม่มีถ้ามีนะครับคนที่โอนเงินให้เขาต้องมีหลักฐาน เขาต้องออกมาแฉ ถ้ามีจริงบางทีมันก็อย่างนี้นะเว้ย อย่างผมเนี่ย ผมบอกเอ้ยผมช่วยให้เว้ยช่วย ลุงพลเว้ยช่วย50,000เว้ย ช่วยคดี50,000เว้ยเอ้ยลุงพลผมช่วย50,000เว้ยผมไลฟ์สดไว้เนี่ยผมช่วย50,000เว้ย เนี่ยผมให้ไปโอนให้บัญชีมูลนิธิของทนายตั้มเว้ย ปรากฏว่าแม่งไม่ได้โอนหรอกมั่ว พอถามหาหลักฐาน ไม่มีลบทิ้งไปแล้วเหรออ๋อไม่ใช่หรอกแม่ง statement ไปเอาที่ธนาคารไม่มีลบทิ้งหรอกครับ ถ้าเกิดโอนจริงยังไงก็ไม่ลบทิ้ง แน่นอน และเชื่อหรือไม่ว่า ทางตำรวจหรือทางผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเขาไม่สอบ บัญชีของทนายตั้ม ว่ามีเงินโอนเข้าบัญชีไหม500,000 300,000ไม่น่าจะมีหรอก แต่ที่ทนายตั้มพูดก็ผิดไง ไม่เคยรับตังค์สักบาทหนึ่งมันก็จะมีอาจจะเป็นหลักพันหลักหมื่นมันต้องมี อันนี้มีแน่คำพูดของทนายตั้มก็ผิดละว่าไม่ได้รับเงินสักบาทผิดมันต้องมีอันนี้ผมฟันตรงเลยมีแต่จะเป็นหลักหมื่นหลักแสนนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่หลัก500,000หลักล้านหนึ่งมันก็คงจะไม่มี นะครับ ก็ถือว่าการตอบคำถามของลุงพลก็กับป้าแตนก็เก่ามากๆคือการที่เอาคนสองคนไปออกคู่กันนะ ถ้าไม่ร้อยเรียงกันนะมันจะค้านกันในตัว ลุงพลพูดป้าแตนเสริมป้าแตนพูดลุงพลเสริมมันต้องอยู่ในแนวทางเดียวกันและเรื่องอย่างนี้ถึงจะเตรียมถึงจะท่องมันก็ทำไม่ได้แบบนี้หรอกครับ มันยากมันจะเก่งกว่านี้ตอบตามธรรมชาติเนี่ยดีที่สุดตอบตามความรู้สึก เข้าใจไหม